สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงลิมิตของฟังก์ชันนะครับแล้วก็คำศัพท์ สองคำนะครับที่นักเรียนมักจะเข้าใจผิดกัน แล้วก็ใช้ปนๆกันไปนะครับก็คือคำว่า does not exist กับคำว่า is not defined นะครับสำหรับ does not exist เนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือไม่มี ในเรื่องลิมิตเนี่ยเวลาเราบอกว่า limit does not exist เนี่ยก็คือหมายถึงว่าไม่มีลิมิตหรือลิมิตไม่มีค่า หรือภาษาเก่าหน่อยก็เรียกว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ หรือลิมิตหาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน is not defined ก็ลิมิตนะจะเรียกว่ามันไม่นิยามหรือไม่ได้ถูกนิยามไว้ ไม่มีนิยามหรือไม่มีความหมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตใช้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแปลเป็นภาษาไทยตั้งหลายแบบนะครับ สองคำนี้นะครับคำว่า does not exist กับ is not defined มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็บางทีก็นักเรียนก็ใช้ปนๆกัน โดยเฉพาะตัวอย่าง สอง ตัวอย่างที่ผมให้ไว้ในในหน้าหน้าหน้าจอตรงนี้นะครับ สำหรับข้างซ้ายนี่ค่อนข้างจะเข้าใจถูกต้องแล้วก็ ไม่ไม่ได้สับสนกันมาก ก็คือลิมิตหนึ่งส่วน x เมื่อ x ศูนย์ด้านซ้ายเนี่ย ตอบลบ infinity พอ x เข้าศูนย์ด้านขวานะครับตอบบวก infinity ดังนั้นพอลิมิตซ้ายขวานะครับมันมันไม่เท่ากันก็เลยบอกว่าลิมิตหนึ่งส่วน x เมื่อ x เข้าศูนย์เนี่ย does not exist นะครับก็คือลิมิตไม่มีค่าลิมิต หาค่าไม่ได้ลิมิตหาไม่ได้เนี่ยนะครับ แต่ว่าบางคนก็เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ความสับสนตอนแรกก็คือบางคนดันไปใช้คำว่าไม่นิยามมาใส่ตรงเนี้ยนะครับซึ่งก็พอเข้าใจได้นะเขาว่าว่าว่าหมายถึงอะไรแต่ว่ามันไม่ตรงเป๊ะนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะครับว่าต่างกันยังไง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งก่อนครับก็คือว่า ลิมิตของฟังก์ชันนี้นะครับ square root สี่ลบ x กำลังสองเมื่อ x เข้าสองด้านซ้าย ตรงนี้ทุกคนจะเข้าใจตรงกันว่าตอบศูนย์นะครับ แต่สองตัวนี้นี่เริ่มเริ่มจะตอบไม่เหมือนกันละนะ ถ้า x เข้าใกล้สองทางขวานะครับ หลายคนก็จะบอกว่า does not exist คือไม่มีค่าหรือว่าหาค่าไม่ได้หรือหาไม่ได้ แต่ว่าถ้า คำที่ตรงมากกว่าคือ is not defined คือไม่นิยามไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนใจอย่างนั้นมากกว่านะครับ คือนักคณิตศาสตร์ไม่ได้นิยามลิมิตแบบนี้เลย คือไม่ได้สนใจเลย ไม่ใช่ว่า does not exist แต่ว่า is not defined เดี๋ยวจะ มาอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้ไปบอกว่าลิมิตไม่มีค่าหรือ does not exist ก็เลยไปไปเทียบกันอีกนะครับว่าอ๋อลิมิตซ้ายขวา ไม่เท่ากันตรงนี้ก็คือ does not exist ก็เลยแบบอ๋ออันนี้ศูนย์ส่วนอันนี้ does not exist ก็เลยไปสรุปว่าลิมิตตรงนี้ does not exist ด้วยซึ่งซึ่งไม่ตรงกับนิยามที่เราใช้กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับในหน้าถัดไป ครับก็คือผมจะแบ่งการอธิบายออกเป็น สองส่วนใหญ่ๆก็แล้วกันนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายแบบภาษามปลายกับแบบเทียบกับภาษาไทยในชีวิตประจำวันเพื่อความเข้าใจง่ายด้วย ส่วนของปตรีตั้งแต่ปี สอง ปี สาม เป็นต้นไปเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าถัดๆไปนะครับ ก่อนอื่นขอทบทวนเพื่อให้มปลายเข้าใจตามด้วยนะครับ ก็คือสมมุติถ้าผมดูอันง่ายก่อนก็คือดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตรงที่เราดู fx เท่ากับหนึ่งส่วน x เนี่ยโดเมนของฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นจำนวนจริงใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ แล้วก็ กราฟก็จะประมาณรูปนี้ จะเห็นว่าเวลา x เข้าศูนย์ทางขวาเนี่ยนะครับ กราฟก็จะพุ่งขึ้นไปงั้นนะครับ ก็เลยบอกบวก infinity ทำนองเดียวกันครับ ถ้ามาจากศูนย์ทางซ้ายนะครับ กราฟก็จะพุ่งลงตรงนี้ ก็เลยบอกว่าลิมิตเป็นลบ infinity นะครับ พอลิมิตซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยบอกว่าลิมิตตรงนี้ does not exist นะครับ โดยทฤษฎีบท อันนี้จะบอกแนวคิดโดยทั่วไปเฉยว่า ถ้าเรามาดูลำดับเนี่ยนะครับ สมมุติ run n ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นไปเนี่ย มันจะเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง สลับกันไปเรื่อยๆ แล้วถ้าดูวาดบนเส้นจำนวนเนี่ยก็คือลำดับเนี่ยตอนแรกอยู่ลบหนึ่งต่อมาอยู่หนึ่งแล้วก็สลับไปลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่งเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่ได้ลู่เข้าสู่จุดใดจุดหนึ่ง อย่างนี้เราก็บอกเหมือนกันครับว่า limit does not exist หรือว่า ภาษาไทยก็คือลิมิตไม่มีค่าไม่มีลิมิตลิมิตหาค่าไม่ได้ลิมิตหาไม่ได้เป็นต้นนะครับ ซึ่งสองเนี่ยมัน เราสามารถพูดเป็น ทฤษฎีบทโดยทั่วไปว่าแบบเวลาเราดูลิมิตอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วแบบ ดูดูแบบหนึ่งได้ค่าเป็น แอล หนึ่ง ดูอีกแบบได้ค่าเป็น แอล สอง และ แอล หนึ่ง แอล สอง ไม่เท่ากันเนี่ยเราก็จะพูดได้ว่าลิมิตตัว original เนี่ย มัน does not exist เนี่ยนี่คือทฤษฎีแนวคิดของทฤษฎีบทโดยทั่วไปนะครับ เหมือนอย่างตัวอย่างอันแรกก็คือดูซ้ายทีนึงดูขวาทีนึงแล้วดันไม่เท่ากัน ส่วนนี้ก็คือเรียกว่าดูพวกพจน์คี่ทีนึงนะครับลบหนึ่ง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 ดูพจน์คู่ทีนึงเนี่ยนะครับแล้วก็มันสอง สองแบบเนี้ยมันลู่เข้าสู่คนละจุดก็เลยได้ว่าตัว original เนี่ยถือว่า limit does not exist นะครับโอเค ข้างซ้ายนี่คือแบบง่ายที่ ขอทบทวนอย่างรวดเร็วจบแล้ว ต่อไปมาดูแบบขวาครับที่ที่มีปัญหากันมากใน ความเข้าใจของนักเรียนนะครับ คือผมให้ฟังก์ชันนะครับ fx นิยามอย่างเงี้ยนะครับ fx เท่ากับ square root สี่ลบ x กำลังสอง สมมติจะหาโดเมนก็คือแก้สมการครับว่าจับตัวนี้มากกว่าเท่ากับศูนย์พอแก้ออกมาเสร็จก็จะได้โดเมนคือช่วงปิดลบสองถึงสองแล้วก็ถ้าใครจำได้เนี่ยก็จะรู้ว่ากราฟของฟังก์ชันนี้นะครับมันจะเป็นรูปครึ่งวงกลม นี่ผมวาดไม่สวยแต่อันนี้หมายถึงครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็โดเมนตั้งแต่ช่วงเป็นลบช่วงปิดลบสองถึงสอง เวลาลิมิตของฟังก์ชัน f fx นะครับเมื่อ x ให้สองทางซ้ายเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลย ทุกคนจะตอบศูนย์หมด พอเข้าแค่ลบสองทางขวานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนตอบศูนย์หมด แต่ว่าพอลิมิตของ fx ไม่ค่อยสองทาง x เข้าสองเฉยๆเนี่ยครับเข้าสองจุดเนี่ย แล้วไม่บอกทางซ้ายทางขวาเนี่ยจะเริ่มสับสนเพราะว่าดันเอาไปเทียบกับลิมิตซ้ายลิมิตขวาแบบนี้อ่านี่ผมต้องบอกก่อนว่าเพราะว่า ตรงเนี้ยมันมีให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคือข้างซ้าย ตรงนี้ศูนย์นะข้างซ้ายของศูนย์ก็มีกราฟ ข้างขวาของศูนย์ก็มีกราฟเนี่ยดังนั้นก็เลยดูลิมิตซ้ายขวาและดันไม่เท่ากัน ก็เลยบอกว่าลิมิตตรงเนี้ย does not exist แต่อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือโดยนิยามเนี่ยเวลาเราพิจารณาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยมันเราไม่ได้บอกว่าจะต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราดูเฉพาะ x ที่อยู่ในโดเมนเท่านั้นนะครับ ส่วนตรงนี้เรื่อง limit point exclusion point หรือ cluster point เดี๋ยวจะมาพูดทีหลังนะครับ แต่ว่าเอาเอาแบบง่ายๆก่อนตรงที่ว่าเวลาจะพิจารณาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้า a เนี่ยตามนิยามเนี่ยจริงๆแล้วคือเราจะดูเฉพาะ x ที่อยู่ในโดเมนของ f ที่อยู่ใกล้ๆ a แล้วก็ไม่เท่ากับ a อย่างนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวา ดังนั้นตรงเนี้ยนะครับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองเนี่ยนะครับ ก็คือดูเฉพาะไอตัวที่อยู่ใกล้ๆสองและอยู่ในโดเมน ดังนั้นถ้าเราดูตรงเนี้ยนะครับไอตัวที่อยู่ใกล้สองและอยู่ในโดเมนก็คือฝั่งซ้ายตรงเนี้ยนะครับ ฝั่งขวาไม่มีก็ไม่ต้องไปดูมัน ก็เลยได้ว่าจริงๆแล้วโดยนิยามนะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองตรงเนี้ยนะครับกับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายนะครับ คืออันเดียวกันเลยโดยโดยนิยามนะครับ ดังนั้นมันตอบศูนย์ทั้งคู่ทำนองเดียวกันครับ เวลาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองเนี่ยนะครับ เราก็ดูแค่ตัวในโดเมนที่อยู่มันใกล้ๆลบสองซึ่งก็คือตรงเนี้ย ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายไม่มีก็ไม่ต้องไปดูมัน ก็เลยได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองกับลบสองทางขวาเนี่ย โดยนิยามมันคือตัวเดียวกันนั้นก็เลยตอบศูนย์ทั้งคู่นะครับ โอเค ต่อไปครับ ถ้ามาถามถึงลิมิตของฟังก์ชันนี้นะครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวา ถ้าตอบให้ตรงเป๊ะจะตอบว่า is not defined ก็คือมันจะไม่ตรงนิยามนะครับ มันจะไม่ตรงนิยามที่เราสนใจ คือมันไม่มีอะไร ให้ดูเลยอะไรอย่างนี้ คือ ถ้าพูดเป็นภาษาเทคนิคก็คือว่าไอ้โดเมนของ f เนี่ยแล้วไปดูทางขวาเนี่ย สองมันไม่ใช่ สองมันไม่ใช่ limit point ของโดเมนทางขวาอะไรเงี้ย ถ้าพูดสั้นๆเป็นอย่างนั้นนะครับ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือนักคณิตศาสตร์ไม่ไม่ได้ให้นิยามลิมิตแบบนี้ไว้ ดังนั้นมันก็ต้องเป็นบอกว่า is not defined คือไม่นิยามไม่ศึกษาไม่สนใจ ไม่ต้อง ไม่ต้องถามไม่ต้องทำอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับคำว่า does not exist แน่นอนว่าถ้าเกิดใครตอบว่าลิมิตตัวเนี้ย does not exist คือไม่มีค่าไม่มีลิมิตหาค่าไม่ได้เนี่ยมันพอเข้าใจครับ แต่มันไม่ตรงเป๊ะแค่นั้นนะครับ คราวนี้เพื่อเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ผมจะเปรียบเทียบกับในภาษาไทยว่า does not exist กับ is not defined มันไม่เหมือนกันยังไงในในในคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือมาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าโอเคสองคำเนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ซึ่งผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยดังนี้นะครับ อันนี้เป็นสมมติเนี่ยครับ เกิดเหตุการณ์ว่าเนี่ย A กับ B นะครับมาเจอกันปุ๊บ แล้ว A เห็น B ปุ๊บก็ A ก็บอกว่าหวัดดี B B มีปากกาแดงไหมเนี่ยนะครับ B ก็อาจจะตอบว่าไม่มีครับ ไม่มีค่ะ ไม่มีอ่ะนะ ไม่มีเนี่ยลืม ไว้ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือไม่มี ไม่มีในที่นี้นะครับ ถ้าเทียบกับภาษาคณิตศาสตร์คือมัน does not exist ก็คือไม่มีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอาจจะลืมไว้ที่ไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะ ตอนนี้ไม่มี ก็คือไม่มีคือ does not exist แต่มันจะไม่ใช่ is not defined เพราะว่าไอ้ปากกาแดงเนี่ยนะครับ ยังไง A กับ B คงรู้จักแหละว่าปากกาแดงคืออะไร คือมัน define เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความหมายปากกาแดงเนี่ยนะครับ มาดูเหตุการณ์อีกแบบหนึ่งที่ที่ แบบนี้ก็คือ A เจอหน้า B นะครับ เราบอกว่า ดี B B มีอบงอเบงแอดตกใจอะไรเอ่ยแดงๆไหมนะครับ ผมพูดเองก็ยังงงเองนะ ดังนั้นลองจินตนาการโดยธรรมชาติหรือว่าในเหตุการณ์จริงเนี่ยอยู่ๆ A เจอ B บอกว่า ดี B B มีอบงอเบงแอดตกใจอะไรเอ่ยแดงๆไหมเนี่ย B ไม่น่าจะตอบว่าไม่มี คือ B ยังงงอยู่เลยว่าอะไรอะอบงอเบงแอดตกใจอะไรเอ่ยแดงๆ ดังนั้น B ไม่น่าจะตอบว่าไม่มี เพราะ B ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าคืออะไรนะครับ โดยธรรมชาติ B ก็อาจจะบอกว่าพูดอะไร คุณพูดอะไร พูดไม่รู้เรื่อง พูดใหม่สิ ไอ้อบงอเบงแอดตกใจอะไรเอ่ยแดงๆมันคืออะไรเหรอ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไอ้ไอ้ตรงเนี้ยอบงอเบงแอดตกใจอะไรเอ่ยแดงๆอ่ะมัน is not defined ครับ คือไม่ได้นิยาม ไม่รู้ความหมาย ไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่คือคำว่า is not defined แต่มันจะไม่ใช่ does not exist เพราะว่า B ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรดังนั้น B ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงฉันมีหรือไม่มีไอ้อบงอเบงแอดตกใจเลยแดงๆ อย่างนั้นเป็นต้นแน่นอนว่าถ้าตอนหลัง A อาจจะอธิบายว่าเนี่ย B B งง B ก็เลยถามว่าไอ้ตกลงอันนี้มันคืออะไร A ก็เลยมาอธิบายว่าไอ้อบงอเบงแอดตกใจเลยแดงๆมันคืออะไรเนี่ยลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็คือเรียกว่า A เขากำลังให้นิยามของคำนี้ นะครับพอ define เสร็จปุ๊บ B ก็อาจจะตอบได้ว่าเขามีหรือไม่มีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวประหลาดตรงนี้นะครับอันนี้คือความแตกต่างของว่าของคำว่า does not exist กับ is not defined ทำนองเดียวกันครับก็คือในคณิตศาสตร์เนี่ย ตรงนี้คือนิยามเรียบร้อยแล้วคือรู้จักแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้จักแต่ว่ามัน does not exist นะครับเพราะลิมิตซ้ายลิมิตขวามันไม่เท่ากันก็คือ เลยได้ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีลิมิตเป็นจำนวนจริงหรือบวกลบ infinity คือไม่มีลิมิตนะครับลิมิตไม่มีค่าหาค่าไม่ได้เนี่ยเพราะมันไม่มี ซึ่งจะไม่เหมือนกับอันนี้นะครับ อันลักษณะเนี้ยคือมัน is not defined คือมันไม่ไม่ได้ตรงนิยามไม่เคยนิยามไว้ว่าไอ้นี่คืออะไรเหรอไม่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 รู้จักไม่ได้นิยามไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตรงนี้นะครับเวลา x เข้าใกล้สองอ่ะอย่าลืมดูรูปนะครับก็คือเนี่ยนะครับ ลิมิตของฟัง fx เนี่ยครับเมื่อ x เข้าใกล้สองหรือสองทางซ้ายถือว่าอันเดียวกันและตอบศูนย์ส่วนทางขวามันไม่มีอะไรเลยให้ดูเนี่ยลักษณะเนี้ยก็คือเป็นลักษณะที่เราไม่ได้นิยามไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วสำหรับม.ปลายก็ดูแค่ตรงนี้นะครับว่า ถ้าถ้าดูถ้ามีทั้งซ้ายทั้งขวาให้ดูก็ดูดูซ้ายดูขวาแล้วก็ถ้ามันไม่เท่ากันก็บอกว่า limit does not exist หรือแปลภาษาไทยก็คือลิมิตไม่มีค่าไม่มีลิมิตหาค่าไม่ได้หรือหาไม่ได้ ส่วนแบบนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับตรงที่ว่า เวลาเราดูลิมิตของฟังก์ชันอะไรเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยเราก็ดูเฉพาะ x ที่อยู่ใกล้ๆ a และอยู่ในโดเมนของฟังก์ชันก็พอนะครับไม่ได้ต้องดู ทั้งซ้ายทั้งขวาโดยนิยามนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีขวาให้ดูก็ไม่ต้องไปดูขวา ถ้าไม่มีซ้ายให้ดูก็ไม่ต้องไปดูซ้ายนะครับ ซึ่งต่างกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าศูนย์ทางซ้ายกับศูนย์ทางขวาเนี่ยมันมันมีให้ดูนะครับ ไม่เหมือนอันนี้นะครับว่าสองเนี่ยมันมีแต่สองทางซ้ายให้ดูสองทางขวามันไม่มีนะครับ ก็เลยตอบว่าตรงนี้ is not defined ส่วนตัวนี้โดยนิยามถือว่าเท่ากันนะครับ ก็สำหรับม.ปลายก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังมีอธิบายสำหรับป.ตรีปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม อีก ถ้าถ้าไม่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าชอบฟังคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งตอนนี้โควิดแพร่ระบาดเนี่ยผมก็เลยมาสอนออนไลน์แล้วก็เพิ่งเปิดช่อง YouTube Channel เนี่ยตั้งชื่อว่า Math Easy พี เอช ดี นะครับ ก็จะอัปเดตวิดีโอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าสนใจก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูต่อไปนะครับสำหรับป.ตรี หน้านี้ เห็นเขียนเยอะๆไม่ต้องตกใจว่าโอ้สัญลักษณ์เยอะจังนะครับ เพราะว่าผมก็จะไม่ได้อธิบายทั้งหมดอยู่แล้วครับ อย่างแรกก็คือเวลาเรานิยามลิมิตของ fx เมื่อ x เข้า a นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวจำนวนจริงหรือบวกลบ infinity ก็ตามนะ เราจะบอกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราจะตั้งฟังก์ชันมาก่อน ให้ฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก a ไป r ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชันคือ a นะครับ แล้วเราจะกำหนดมาตั้งแต่แรกว่าเวลาบอกว่า x เข้าใกล้ a เนี่ย a มันเป็นยังไง เราจะกำหนดตั้งแต่แรกนะครับว่า a จะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งภาษา คณิตศาสตร์ก็คือ a เป็น limit point หรือ accumulation point หรือ cluster point ของโดเมนนะครับ ซึ่งเขียนย่อๆว่า a อยู่ใน a เป็นสมาชิกของ a prime นะครับ อันนี้คือเซตของ a prime คือสัญลักษณ์สำหรับเซตของ limit point หรือ accumulation point หรือ cluster point ของ a นะครับ โอเค ดังนั้นให้ a เป็นเป็นเป็นแบบนี้นะครับของโดเมน เราให้ L เป็นจริง แล้วถึงจะมาตั้งนิยามลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ว่าเท่ากับ L เมื่อไหร่ เท่ากับบวก infinity เมื่อไหร่ เท่ากับลบ infinity เมื่อไหร่ คราวนี้ส่วนที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้แล้วว่าเวลาเราพิจารณาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตามนิยามคือเราดูเฉพาะ x ที่อยู่ในโดเมนที่ห่างจาก a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้า ไม่ได้บอกว่าจะต้องดูทางซ้ายทางขวา คือดูเฉพาะตัวในโดเมนนะครับ ส่วนอื่นๆยังไม่ต้องสนใจในตอนนี้นะครับ ผมจะบอกแค่ว่ามันต้องดูเฉพาะตัวในโดเมนอยู่แล้ว แม้ว่าเราจะดู ลิมิตของ fx เมื่อเข้า a เวลามันเป็นบวกลบ infinity เนี่ย ตรงนี้ก็ยังเหมือนกันนะครับอันนี้คือเครื่องหมายคล้ายๆว่าเป็น เครื่องหมายในภาษาไทยที่หมายถึงว่า copy paste นะครับว่าว่าตรงเนี้ย เหมือนกันตรงที่ว่าเราดูเฉพาะ x ที่อยู่ใน a ก็คือในโดเมนนะครับ ที่ห่างจาก a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้านะครับ ก็คือตรงตรงกลางเนี่ยเหมือนกัน แล้วเวลาบอกลิมิต fx เป็น L เนี่ยตรงนี้ก็คือ fx ห่างจาก L น้อยกว่า epsilon ส่วนเวลาบอกว่าลิมิตเป็นบวก infinity ก็คือหมายถึงว่า มันมีค่ามากกว่าจำนวนจริงที่กำหนดให้ตัวใดๆมา แล้วก็ว่าเป็นลบ infinity คือ fx น้อยกว่า m สำหรับจำนวน จริง m ใดๆก็ตาม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ตรงกลางคือเหมือนกัน คือดูเฉพาะในโดเมน โอเค คราวนี้ถ้าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ซึ่งเรารู้จักนะครับ มันมันมันความหมายมันครบอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่เท่ากับจำนวนจริงใดๆเลย ไม่ใช่บวก infinity ด้วย ไม่ใช่ลบ infinity ด้วยเนี่ย เราก็จะบอกว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ย does not exist คือมันไม่มีลิมิตที่มันเป็นจำนวนจริงหรือบวกหรือลบ infinity ตามตรงนี้นะคือไม่มีนะครับ โดยนิยามนั่นเองอ่าคราวนี้นะครับคำว่า is not defined เกิดขึ้นเมื่อไหร่ในกรณีนี้ก็คือว่า อันเนี้ยนักคณิตศาสตร์ตั้งนิยามลิมิต fx เมื่อ x เข้า a เมื่อ a มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า limit point exclamation point cluster point ของโดเมน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมาถามถึงลิมิต fx เมื่อ x เข้า a โดยที่ a มันไม่ใช่ตัวที่อยู่ใน a prime เนี่ย ลักษณะอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่ does not exist มันจะต้องบอกว่า is not defined คือไม่ได้นิยาม ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเราสนใจหรือนิยามเฉพาะ a ที่เป็นตัวที่อยู่ใน a prime เท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากถ้า a อยู่ใน a prime แล้ว ค่อยมาดูว่าตามนิยามเนี่ยเราจะลิมิตจะออกมาเป็นตัวไหนนะครับ เป็นจำนวนจริงหรือบวกลบ infinity ถ้าไม่ใช่ก็คือก็จะเรียกว่ามันลิมิตมันไม่มีนะครับ ไม่ใช่จำนวนจริง ไม่ใช่บวกลบ infinity นั่นเองนะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้ามาจะเราจะมานิยาม หรือว่าพูดถึงลิมิต fx เมื่อ x เข้า a ด้านขวาเนี่ยนักคณิตศาสตร์เราเราจะตั้งนิยามไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเวลาจะพูดถึงลิมิตทางขวาเนี่ยนะครับไอ้จุดจุดที่ว่าเนี่ยนะจุด A เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นตัวที่เรียกว่า limit point หรือ cluster point หรือ exclamation point ของเซต A ที่อยู่ด้านขวาแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปมองลิมิตของ fx เมื่อ x เข้า a ด้านขวา แต่ว่า a มันไม่ได้สอดคล้องกันเนี้ยไม่ไม่ได้เหมือนนิยามที่ตั้งไว้เนี่ยลักษณะอย่างนั้นก็คือเราไม่ได้นิยามไว้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนใจนั่นเองนะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้าดูลิมิตของ fx เมื่อ x เข้า a ทางซ้ายเนี่ยเราจะกำหนดมาก่อนแล้วว่า เวลาจะดูลิมิตอย่างเงี้ย a จะต้องเป็นประเภทนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นพวก exclamation point หรือ cluster point ของโดเมนที่อยู่ทางซ้ายของ a เท่านั้น ดังนั้นถ้าไปดูลิมิต fx เมื่อ x ไปทางซ้าย แต่ a ไม่ใช่แบบนี้ ลักษณะนั้นจะเรียกว่าไม่นิยามนะครับ คือ is not defined เหมือนในรูปนี้นะครับว่าว่าถ้าจะดูลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สองหรือ สอง ทางซ้ายเนี่ยคือเหมือนกันโดยนิยาม แต่ว่าถ้ามาถามถึงลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวาเนี่ยไม่ใช่ does not exist นะครับ ตรงที่ตรงกว่าคือเรียกว่า is not defined คือนักคณิตศาสตร์ไม่ได้ไม่ได้ให้นิยามเกี่ยวกับลิมิตหน้าตาอย่างนี้เลย คือไม่รู้จักไม่รู้เรื่องไม่ได้นิยามอะไรไว้นะครับ โอเคอันสุดท้ายครับก็คือก็อาจจะคนอาจจะสงสัยละว่าแล้วก็ก็นิยามไปเลยไม่ได้เหรอก็คือก็คือให้ a เป็นจริงใดๆนะครับได้ไหมแบบนี้นะครับ ก็คือทำไมไม่ให้นิยามไปเลย เลียนแบบตรงๆไปเลยก็คือว่าให้ f ไม่ใช่จาก a ไป r เหมือนเดิม แล้วก็ L เป็นจริงใดๆเหมือนเดิม แล้วคราวนี้ก็ไม่ต้องไปบอกสิว่า A จะต้องเป็น cluster point ของโดเมน ก็บอกว่า A เป็นจริงใดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ก๊อปนิยามเนี่ยนะครับก๊อปก๊อปอันเนี้ยนะครับก๊อปมาเลยว่า ลิมิต fx เมื่อ x เข้า a เข้า a เท่ากับ l เนี่ยก็ต่อเมื่อแบบเนี้ยซึ่งซึ่งก๊อปอันเดิมมาเนี่ยทำได้ไหม คือการตั้งนิยามมันก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าการตั้งนิยามแบบนี้เนี่ยมันไม่ make sense มันไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้น่าศึกษาอะไร ซึ่งมาดูตัวอย่างดังนี้นะครับ ว่าทำไมมันไม่ make sense ว่าเราจะไปดูลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a สำหรับ a ที่เป็นจำนวนจริงใดๆเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างนั้น เช่นก็คือสมมติโดเมนของเราเนี่ยนะครับก็คือเซตของจำนวนนับนะครับ ก็คือพวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ ตั้งฟังก์ชัน ที่มีโดเมนเป็นเซตจำนวนนับนะ ตั้งตรงๆเลยว่า fx เท่ากับ x สำหรับทุก x ที่เป็นจำนวนนับเนี่ย ดังนั้นกราฟก็จะเนี่ยใส่หนึ่งเป็นใส่หนึ่งตอบหนึ่งใส่สองตอบสองนะ ก็กราฟก็เป็นประมาณนี้ ถ้าวาดต่อก็ไปอย่างนี้นะห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ามาถามว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สามเท่ากับเท่าไหร่ สมมติเราทำตาม sense เดิมก่อนนะ fx มันเท่ากับ x ตลอดนี่นะ ดังนั้นก็เป็นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้สามก็ตอบสามไงนะ ถูกไหมถูกครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเรา ทำทำทำแบบนี้นะครับ ตั้งนิยามอย่างนี้เนี่ย จะได้ว่าจริงๆแล้วลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สามเนี่ยตอบสี่ก็ได้ครับ ตอบห้าก็ได้ ตอบศูนย์ก็ได้ จะตอบเป็นพวก square root สอง ตอบ e ตอบ pi ตอบเป็นจำนวนประหลาดประหลาดอะไรก็ได้เลยนะ จะได้ว่ามันมันถูกหมด อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกทำไมมันถูกหมดนะ แต่ว่าสมมติในกรณีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเออ การมาศึกษาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สามเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะมันจะตอบอะไรมันก็ถูกหมดนี่ มันไม่มีอะไรให้ศึกษาเลยนะ ตอบมั่วเละเทะไปหมดละ นะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าเราไม่ได้ศึกษา หรือไม่ได้ให้นิยาม หรือไม่ได้สนใจลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เวลา a มันไม่ใช่ cluster point ของโดเมนนะครับ ลักษณะนั้นก็คือไม่นิยาม คราวนี้ ทำไมอ่ะทำไมลิมิตมันตอบสามก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้ศูนย์ก็ได้ หรือว่าพวกจำนวนประหลาดประหลาดอะไรก็ได้เนี่ย ก็คือแสดงว่าผมกำลังจะพิสูจน์นะ ขอขอแวะพิสูจน์เล็กน้อยก่อนจบคลิปนะครับ ก็คือว่าผมต้องพิสูจน์ประโยคนี้นะครับ ดังนั้นผมก็ให้ epsilon มากกว่าศูนย์มา แล้วต้องเลือกเดลต้าซึ่งในที่นี้เนี่ยผมเลือกเดลต้าเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วผมต้องไปพิสูจน์ประโยคนี้ อ่า อันนี้ A คือโดเมนนะครับ ซึ่งซึ่งในข้อนี้ผมให้โดเมนคือเซตของจำนวนนับ ดังนั้นผมต้องพิสูจน์ว่าทุก x ที่เป็นจำนวนนับนะครับ ที่ห่างจาก a น้อยกว่าเดลต้า a ในที่นี้ก็คือสาม ที่ห่างจากสามมากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้า เดลต้าคือหนึ่งส่วนสองเนี่ย จะต้องได้ว่า fx ห่างจาก L น้อยกว่า epsilon คราวนี้ คือเราดู เพราะว่าตอนนี้โดเมนเป็นจำนวนนับเนาะ แล้วเราก็เลยสนใจเฉพาะ x ที่เป็นจำนวนนับ คราวนี้ไอ้จำนวนนับที่มันห่างจากสามมากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันไม่มี พอมันไม่มีประโยคตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้คือเป็นเท็จ แล้วประโยคทั้งอันเนี่ยนะครับมันเป็น P แล้ว Q คือประโยคถ้าแล้ว พอด้านหน้าเป็นเท็จข้างหลังจะอะไรก็ไม่สนใจละประโยคนี้เป็นจริงเสมอ พอประโยคนี้เป็นจริงเสมอก็คือเราเราได้ว่าเนี่ยประโยคตรงนี้เป็นจริงก็เลยได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L โดยที่ L เนี่ยเราจะใส่เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า เป็นศูนย์เนี่ยลงไปในเนี่ยมันก็ประโยคนี้ก็จริงอยู่ดี เลยได้ว่าลิมิตเป็น สาม ก็ได้ สี่ ก็ได้ ห้า ก็ได้ ศูนย์ ก็ได้ หรือจำนวนประหลาดอะไรก็ได้ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาเราไปศึกษาลิมิต พยายามจะศึกษาลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ a และ a มันไม่ใช่ cluster point ของโดเมนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ ดังนั้นนี่จริงๆก็คือเลยไม่นิยาม ดังนั้นจะไม่ได้ดูดูจำนวนจริงใดๆ แต่จะดูเฉพาะ cluster point ของโดเมนเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Math Easy to PhD นะครับ ขอบคุณมากครับ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ